สวัสดีครับ มาพบกับผมเซลล์ปุ้ยครับผมวันนี้พามาส่งรถไถนะครับอยู่อำเภอเดชอุดมนะครับ ตอนนี้ผมก็มาหอดบ้านลูกค้าเรียบร้อยนะครับผม ตอนนี้พี่หมูก็มาหอดนะครับ กับ YM นะครับสามห้าเจ็ด L_1 ครับผมเดี๋ยวอีกจังหน่อยรถลงครับผม ตอนนี้พี่หมูมาหอดเรียบร้อยครับผมมาหอดบ้านลูกค้าเรียบร้อยนะครับ สวยครับ คันนี้ผมแจ้งกระแจ้งหน้าให้ลูกค้านำนะครับ พอดีลูกค้าบ่เอาปั๊มลมนะครับคันนี้ คันนี้ข้างฝานลูกค้าไปก่อนนะครับ พอดีลูกค้าเอาฝาน ซี เอ็ม ที นะครับผม ครับพี่หมูอธิบายการใส่รถครับ
มันจะมีตัวนี้เปิดใส่นอก แล้วก็ ตัวนี้บ่ได้ปั่นเลยเนาะใส่แค่ปั่นบ่ปั่นปิด พี ที โอ เออ พี ที โอ มันติดต่างเขาเด้อ แม่นครับตัวนี้เวลาใส่แบบกดปุ๊บมันจะมีข้างอันนี้คือปั่นแต่มันอยู่กับ สี่ข้าง แต่ว่าต้องมาเข้าเกียร์ข้างหลังก่อนนะครับ เกียร์มันอยู่ข้างหลัง เกียร์มันจะเป็นไอ้เกียร์หนึ่งก็ได้
รุ่นนี้มีจี พี เอส แถมนำนะครับรุ่นนี้
แต่แลนเข้าไปในเป็นเกียร์สองแต่ดึงออกมาข้างนอกจะเป็นเกียร์หนึ่ง
นะครับ
เกียร์หนึ่งก็
ลูกค้ามี
ช้าไปเลย
อ่าคูโบต้าเจ็ดสิบแรงนะครับรุ่นนี้
ตัวนี้เข้าคาวไปเลยก็ได้
ลูกค้าซื้อยันมาเพิ่มอีกคันหนึ่งนะครับ
แต่ตัวเอแต่ตัวตัวนี้อยู่ในตัวนี้
เดี๋ยวออกจากนี้แหละจะพาไปไถนานะครับ
สตาร์ทอะไร
ไปไถนาประกบกับอีกคันหนึ่งของเพิ่นนะครับ กับคูโบต้าของลูกค้าอีกคันหนึ่งนะครับ
อยู่ในว่างตำแหน่งว่าง
เดี๋ยวพอกันอยู่ทุ่งนาเนาะครับเนาะ ครับลูกค้าไปลองรถครับ ตอนนี้ผมกำลังนำลูกค้านะครับผม ห้าสิบเจ็ดล้อโตครับผม นะครับ อำเภอเดชอุดมนะครับ รุ่นนี้สวยครับผม รถลูกค้ามีสองคันนะครับผม อีกคันหนึ่งนะครับเพิ่นเป็นคูโบต้าเจ็ดสิบแรงนะครับ พอดีลูกค้าเพิ่นสนใจยันมานะครับ ลูกค้าเคยใส่ยันมาสี่สิบเก้าแรงนะครับ เสียงเงียบครับผม นะครับมึงกันใกล้ๆเลยครับผม คลิปนี้ผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้เก่าแล้วครับผม ฝากกดติดตามด้วยครับผม นะครับเบิ้งรถใกล้ๆครับผม งามวายลายอยู่ครับผม ลูกค้าสนใจนะครับก็ติดต่อผมได้คือเก่านะครับผม ทักมาได้นะครับโทรหาผมได้นะครับ เดี๋ยวผมโทรหานะครับ แกะกล้องครับวันนี้แกะกล้องครับ เอามาลองเลยครับนี่ ถึงมาส่งนะครับมาส่งแล้วมาลองขายเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นหญ้าหวายนะครับ นะครับ รุ่นนี้แถมเวทมานำนะครับขังละสี่สิบโลนะครับ แต่ว่าหญ้า เป็นหญ้าหวายนะครับ ลูกค้าเพิ่นว่าเพิ่นจะใช้ซ้ำนี้ก่อนนะครับพอดีเพิ่นจะไปผูกแขน ผูกแขนมะแรงนะครับผูกฝ่ายเนาะครับ คลิปนี้ผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อครับผมฝากกดติดตามนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับผม สวัสดีครับฝนกำลังมาครับผมเหมือนมันแล้วครับ พบกันคลิปหน้าครับผม